อยากให้แฟนๆติดตามซีนไหนเป็นพิเศษ ก็ สำหรับปายมีอยู่หนึ่งซีนที่ไม่รู้ว่าจะได้ออกอากาศหรือเปล่า ซีนนั้นก็คือซีนที่ปายเนี่ยคู่กับเข้าคู่กับบีบอยเป็นซีนที่บีบอยอ่ะ นุ่งผ้าเช็ดตัวสีขาวหนึ่งตัวแล้วก็เมาอยู่ที่โซฟา แล้ว นั่นแหละมันมันมีเหตุการณ์แบบโอ้โหเกิดขึ้นที่แบบเราไม่เคยรู้ไม่เคยคิดที่จะจะได้มาแสดง ในซีนแบบเนี้ยคือแบบ
วอนวอนผู้กำกับเอามาขึ้นนะครับ
เออถ้าสมมติว่า ในซีรีส์จริงๆไม่ได้ออกอากาศเนี่ยคลิปเนี้ยต้อง special แล้วนะต้องแบบมีขึ้นมาแบบเอ้ยผ้าขนหนูสีขาวแล้วก็แบบมีการแกล้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นซีนที่ประทับใจเป็นพิเศษครับซีนนี้
ส่วนของป้านนะครับก็ เป็นเป็นซีนที่ป้านสอนพีดีดกีตาร์ร้องเพลงครับ ไงน่าตื่นเต้นไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
จริงเหรอ
กีตาร์เนี่ยนะ
คือไอซีนนั้นนะมันไม่มีอะไรแต่หลังจากนั้นน่ะบอกเลยอืม
อ๋อมันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหม
คือ มันมีอะไรมากกว่านั้นอยู่ อี พี อะไรไปติดตามกันเองครับบอกเลยว่าพริกล้านเม็ดก็ไม่พอคือแซบแซบแบบแซบลืมอ่ะ
ทั้งโลกได้ไหมทั้งโลกพลิก
ทั้งโลกไปเลยทั้งจักรวาลเลย
เออ